안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของงานแฟนมีตที่จาการ์ตาของ Baby Monster See You There กัน เป็นเมืองที่ สอง แล้วที่ Baby Monster นั้นจัดแฟนมีตนะครับเมืองแรกก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง ครั้งนี้บุกอินโดนีเซียที่จาการ์ตางานแฟนมีตเนี่ยมี หนึ่ง วันนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็มีแฟนๆของ Baby Monster เริ่มทยอยไปที่หน้างานกันแล้ว มีทั้งคนที่ไปรับแบนเนอร์ แล้วก็ไปรับของต่างๆที่แฟนคลับเนี่ยทำมาแจกกันไม่ว่าจะเป็นรูปภาพพัดหรือว่าของอื่นๆ กระจุกกระจิกปุ๊กปิ๊กอีกมากมายเลยนะครับที่แฟนๆของ member แต่ละคนเนี่ยเขารวมกันมาแล้วก็เอามาแจกที่หน้างานนั่นเอง feel แบบไปแลกเปลี่ยนความน่ารักของกัน ของแต่ละชิ้นเนี่ยบ้านแฟนคลับแต่ละคนก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยนะครับเป็นรูปเนี่ยก็คัดมาอย่างดี รูปวาดที่ทำการ์ดแจกก็ทำมาอย่างสวย แฟนๆที่โน่นเนี่ยเขาตื่นเต้นแล้วก็ไปรอเจอ babymon กันเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน วี ไอ พี หรือว่าโซนธรรมดาเนี่ยก็เริ่มทยอยไปที่หน้างานกันบ้างแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับว่าบรรยากาศในงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างมีอะไรพิเศษตรงไหนเพิ่มเติมไหมและอบอุ่นสนุกสนานกันขนาดไหน อีกเรื่องหนึ่งที่เราก็จะมาอัปเดตกันเป็นเรื่องของ ahyeon นั่นเองนะครับกับความโซเอาที่ Airport Look นั่นเอง จากเกาหลีมาจาการ์ตาหรือว่ามาอินโดนีเซีย ahyeon เนี่ยเปิดตัวพร้อมกับผมแดงเป็นสีผมสีใหม่เลยนะครับสีสวยมากๆ แล้วก็แต่งตัวแบบว่าชาวร็อกกันเลยทีเดียวเสื้อขาวกางเกงยีนรองเท้าบูทนะครับและก็ตอนนี้เนี่ยโซเอาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกางเกงของ Calvin Klein เสื้อก็ด้วยนะครับก็โซเอาไปเลยยกชุดทั้งเสื้อแล้วก็กางเกง รองเท้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของซาร่านะครับเป็นบูทจากซาร่า ahyeon ก็ทำโซเอาไปแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันส่วนของกระเป๋าเนี่ยก็เป็น Calvin Klein เหมือนเดิมนะครับโซเอาไปอีกแล้ว สี่ ชิ้นไอเทมที่ ahyeon นั้นเนี่ยใช้ใน Airport Look ครั้งนี้บินจากเกาหลีไปอินโดนีเซียโซเอาทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าก็เป็นของ Calvin Klein เนี่ยสามชิ้นกันเลยแฟนๆบอกว่าแบบนี้เนี่ยต้องเป็นนางแบบให้กับ Calvin Klein หรือว่าร่วมงานกันแล้วไหมเพราะว่าใส่แล้วขายดีมากๆคนเนี่ยชอบ ahyeon ในลุคของสาว Calvin Klein หรือว่าสาว ซี เค กันมากๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างกับ Airport Look ของแม่หนูผมแดงจาก Baby Monster ahyeon ลุคใหม่ที่เท่ๆแล้วก็ผมสีแดงและตอนนี้ก็ทำโซเอาไปแล้วหลายชิ้นกันเลยทีเดียว วันนี้เนี่ยทุกคนจะได้เจอ ahyeon ในลุคผมแดงนะครับในงานแฟนมีตที่จาการ์ตาไม่รู้ว่าจะชุดเดิมหรือว่าชุดใหม่ต้องรอดูกันแต่ที่แน่ๆก็คือจาการ์ตาเนี่ยจะได้เจอกับ Baby Monster แล้วก็ได้ฟังเพลงได้ดูโชว์ของ babymon พร้อมกับสนุกสนานไปด้วยกัน เดี๋ยวรอถึงตาพี่ไทยกันบ้างนะครับอีกไม่นานเกินรอสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Baby Monster กันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานแฟนมีตที่จาการ์ตาเนี่ยจะรีบนำมาแชร์ทันทีเลย คลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง